สวัสดีค่ะ นภารัตน์ ทองเสภีค่ะ เป็นทายาทช่างศิลปหัตถกรรมจักสานย่านลิเภาค่ะ วันนี้งานที่นำมาสาธิตนะคะจะเป็นงานวิธีการทำหูจับแก้วย่านลิเภาค่ะ ขั้นตอนแรกคือเตรียมใบลานค่ะสำหรับทำเป็นลวดลาย โดยวิธีการแรกคือให้เราวัดขนาดจากหูจับเนี่ยค่ะ แบ่งจาก ใบลานหนึ่งเส้นเนี่ยค่ะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการก็คือ7เส้น เพื่อต้องการทำให้เป็นลวดลาย โดยใช้เหล็กปลายแหลมเนี่ยค่ะ แบ่งให้เป็นขนาดที่เส้นเล็กลง 7 เส้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวนะคะ ในการป้าย โดยใช้นี้ทาบไปเลยค่ะ ให้ติดกับยานลิเภา ขั้นตอนที่2นะคะ โดยการใช้เส้นลิเภาเนี่ยค่ะ วางทาบเข้าไปที่หูแก้วค่ะ แล้วใช้เทคนิคการพันสลับกัน ขณะตอนที่เราพันนะคะ จะต้องให้สีดำเนี่ยค่ะ สนิทกัน โดยใช้ เหล็กปลายแหลม เพื่อพยุงให้เขาว่าอยู่ ประมาณสัก 3-4 รอบค่ะ แล้วอาจจะป้ายกาวอีกครั้งหนึ่งเพื่อยึดเส้น หลังจากนั้นใช้วิธีการทำลวดลายค่ะ ทั้งหมดจะมีด้วยกัน 7 เส้นยืน โดยใช้วิธีการทำเป็นลวดลายไทยนะคะ ขั้นตอนแรก เราใช้เส้นกลางค่ะ ยกขึ้นมา1เส้น แล้วใช้เส้นสีดำพันสลับอีก1ครั้ง แล้วก็เอาลงนะคะ เอา2เส้นด้านข้างอีกค่ะ ต้องยกเป็นสลับเป็นคู่นะคะ หลังจากนั้นก็สอดเข้าไป ก็จะได้เป็นลวดลายค่ะ หลังจากนั้นขณะตอนที่เราทำนะคะ เส้นลิเภาที่เราต่อเส้นสีดำอะค่ะ มันหมด เราต้องใช้เทคนิคการต่อ อาจจะใช้กาวร้อนหรือกาวลาเทคได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ปลายอะค่ะ สองข้างมาประกบกัน จากเมื่อกี้เราใช้วิธีการสลับ ทั้ง7เส้นครบนะคะ อันนี้ใช้เทคนิคการลง จากด้านนอกเข้าไปสู่ด้านในค่ะ อันนี้ขอเป็นลวดลายที่เราทำคือลายพิมพ์พองเนาะเป็นลายไทยค่ะ ในระหว่างที่เราทำลวดลายนะคะ อันนี้ขอแนะนำนิดนึงว่าใช้ใบลานนะคะให้อยู่ตรงกลางของแก้ว เพื่อให้เส้นของเขาอะเป็นลวดลายที่มันเสมอกัน เราใช้เหล็กปลายแหลมนะคะดึงของเขามา แต่ค่อยๆดึงนะคะ ระวังขาดนิดนึง ส่วนเศษที่เป็นเหลือของใบลานนะคะ เราใช้มีดตัดออกได้เลยค่ะ เทคนิคการตัดนะคะ เราใช้มีดนะคะ วางให้ทาบกับอันนี้กับเส้นของเขาเนี่ยมันก็ค่อยๆตัดไปทีละเส้น หลังจากนั้น ก็จะได้เอาลิเภาส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ พันอีก2รอบเพื่อให้แน่น แล้วใช้กาวร้อนค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้สเตคลีนค่ะ เพื่อ เคลือบเงาของหูจับที่เราสานเข้าไป และเป็นการทำความสะอาดของรอยกาวที่มันเปื้อนด้านข้างเนี่ยค่ะ เราใช้สเตคลีนมานะคะ เราเช็ดเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนที่เราสานเข้าไว้